สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว วันนี้ที่รอคอย ราศีไหนกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ คลิปนี้นะคะมาว่ากันเรื่องของหนึ่งราศีค่ะ ที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าราศีของท่านนั้นจะได้รับความสมหวัง ดวงมาฟ้าเปิดทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับราศีสุดปังนั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ เป็นราศีที่ปังสุดๆ เพราะว่ามีโชคช่วยนะคะ เวลานี้ดาวที่โคจรและชุมนุมในมุมการเงิน มีทั้งอาทิตย์และดาวพุธ ได้คู่ธาตุดาวพุธ ได้เป็นราชาโชคและมหาจักร ดาวการงานเริ่มโคจรเดินหน้าใกล้เป็นเกณฑ์ที่ดี ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนการงาน มีตำแหน่งเป็นราชาโชคเข้าเรือนสุภะ มีโอกาสมีช่องทาง มีลู่ทาง ชาวกรกฎต้องหันมาทำมาหากิน โดยยึดหลักอิทธิบาทสี่ ฉันทาวิริยะจิตตะและวิมังสาค่ะ ชีวิตเรา ปากท้องเรา ความเจ็บป่วย ถ้าเราไม่ดูแลจะหนักนะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะดูแลตัวเอง ดังนั้นโชคดีมีชัย มีโอกาสฟ้าเปิด ต้องใช้กำลังกายกำลังสมองอย่างเต็มที่ ช่วงนี้ดวงเปิดให้ลุยจะสำเร็จทุกประการค่ะ แถมให้อีกสองราศีนะคะ ที่ช่วงนี้เรียกว่าโง่เฮงเจ้าสัวชัดๆเลยค่ะ ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ และอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ เป็นราสองราศีที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ข้อดีของความอุดมสมบูรณ์ก็คือการมีกินมีใช้ค่ะ ดาวประจำตัวของชาวกันและราศีเมถุนนั้นก็คือดาวพุธ โคจรร่วมดาวศุกร์ ประกอบกับชาวราศีกัน ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะ มันจะห่างทางการแพทย์ ก็ควรอยู่ใกล้แพทย์ซะหน่อยนะคะ ให้ดูแลสุขภาพค่ะ และชาวราศีเมถุน ดาวพุธกับดาวศุกร์สัมพันธ์ในมุมที่เป็นปากท้อง เป็นการพบปะเลี้ยงสังสรรค์ ระวังอันตรายการออกกำลังกาย อากาศไม่เอื้ออำนวย หรือการวิ่งออกกำลังตามถนนหนทางจุดนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีที่มีเกณฑ์ว่าวันนี้ที่รอคอยดวงปังสุดๆกลับมาสู่ดวงดาวของท่านแล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ